สวัสดีค่ะ เมื่อวันที่ แปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมประชาสัมพันธ์ เผยแถลงการสำนักพระราชวัง แถลงการสำนักพระราชวัง เรื่อง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา ทรงพระประชวรฉบับที่สาม ตามที่สำนักพระราชวังได้มีแถลงการณ์เรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา ทรงพระประชวรหมดพระสติ ด้วยพระอาการทางพระหทัย และทรงเข้ารับการรักษาพระองค์ ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความทราบทั่วกันแล้วนั้น คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาได้สรุปการวินิจฉัยว่า พระอาการประชวรหมดพระสติ เกิดจากการเต้นผิดจังหวะของพระหทัยแบบรุนแรง จากการอักเสบของพระหทัย จากเชื้อไมโคพลาสมา ทำให้ทรงพระประชวรหมดพระสติในเวลาต่อมา พระอาการโดยรวมในขณะนี้ยังไม่ทรงรู้พระองค์ คณะแพทย์ยังคงถวายพระโอสถและเครื่องมือเพื่อช่วยการทำงานของพระหทัย พระปัปผาสะ พระวักกะ รวมทั้งพระโอสถปฏิชีวนะ และติดตามพระอาการอย่างใกล้ชิดต่อไป จึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง เจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก